สวัสดีค่ะ โกษา คนแก่ติดนิยายเจ้าค่ะ ช่องนิยายบายโกษาและช่องนิยาย Gosa Novel เป็นของโกษาเองอ้อยังมีโกษาบ้านนิยายอีกช่องหนึ่งแต่ว่าโกษาบ้านนิยายยังไม่ได้ลงนิยายเลย ทดลองจากสองช่อง แรกก่อน ช่องแรกจริงๆก็ได้ครบตามเงื่อนไขของ YouTube แล้วแหละแต่ว่าพอยื่นขอสร้างรายได้ไปก็เกิดปัญหา เขาว่าเนื้อหาเราซ้ำ สองครั้งเลย เขาบอกให้อัดวิดีโอแล้วก็คลิปก็เราลบไปแล้วเราจะเอา <laughs> วิดีโอเอาคลิปที่ไหนไปยืนยันก็ล่ะว่าของเรามันไม่ได้ซ้ำเนาะ พอบอกว่า ซ้ำเราก็ไม่รู้เราก็คิดว่า เราผิดละเราก็เลยลบทิ้ง ความไม่รู้นั่นแหละเพิ่งเริ่มทำเนาะเพิ่งว่าอย่างนี้ พอบอกแล้วว่ามาจากคนแก่ติดนิยายไม่ใช่มืออาชีพ แล้วก็ ตอนนี้ อันที่สองนี่ก็ Gosa Novel ก็ครบและครบตามเงื่อนไขแล้วก็คือมีผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วก็ มี 4,000 ชั่วโมงตอนนี้มันเกิน 4,000 ชั่วโมงไปแล้วแหละแต่ก็ยัง ขยาดอยู่ยังไม่ได้ขอสร้างรายได้เลย ตั้งแต่ทำมาเนี่ยเพิ่งมีคนผู้ใจดีบริจาคมาให้100 ค่าเครื่องมือ <laughs> จริงๆและการทำนิยายเสียงเนี่ย มันมีต้นทุนนะใครจะบอกว่าใช้เว็บฟรีเว็บฟรีเว็บฟรีนะพูดตรงๆมันทำไม่ได้นั่นหรอกใครจะขยันไปอัด ทีละ 3,000 ตัวอักษรอะไรอย่างวางเว็บเนี่ย 3,000 ตัวอักษรเอง แล้วมันจะไปได้ยังไม่ได้บทเลย <laughs> แล้วมันจะไปนั่นอะไรนอกจากทำคลิปสั้นๆนะมันถึงจะทำได้เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าเริ่มแรกเลยก็คือลงทุนเรื่องเว็บอัดนี่แหละตั้งแต่เดือนประมาณเดือนกันยายน <laughs> หลานสาว น้องกิมอ่ะหลานสาวลูกของน้องชายคนเล็กอะลูกของเก้าอ่ะเป็นสปอนเซอร์ ออกให้อาโก มัน65 เหรียญนะ65 เหรียญก็ ก็ อัดได้เดือนละ2 ล้านตัวอักษร วงมันนับเป๊ะเลยนะ ไม่มีการทบให้ด้วยถ้าใช้ไม่หมดมันก็ไม่ทบให้ด้วยนะ จะบอกให้ และอีกอันหนึ่งก็คือไอ้เว็บสร้างภาพอะ เว็บสร้างภาพเว็บ แอปปรับสำนวน แอปปรับสำนวน นิยายอะเพราะว่าถ้าเรา พูดตรงๆมานั่งเกาเองหมดทุกอย่างไม่ให้ใครช่วยเราปรับเลยเนี่ยเราก็ไม่ไหวเหมือนกัน บางทีเราก็คิดสำนวนไม่ออกเหมือนกันนะเพราะ Google แปลมาเนี่ยบางทีเราปวดหัวไปซีกหนึ่งอะพูดตรงๆคือสำนวนมันยังต้องเกาอีก ก็อาศัย Chat GPT เนี่ยต้องว่างั้น ช่วยแต่ Chat GPT ก็มีค่าใช้จ่ายนะเดือนหนึ่งตั้ง700กว่าบาทเนี่ยเพราะเราไม่ได้ไปใช้หารกับคนอื่นเราใช้ส่วนตัวเลยก็ ตอนนี้ก็ใช้อยู่บางทีก็ไม่ลื่นหรอกช่วงเขาปรับระบบนี่หน้ามืดเลยแล้วยิ่งถ้าเน็ตเราไม่ดีด้วยเนี่ย มีอยู่ช่วงแรกๆ 2-3 เดือนแรกนี่แทบจะอยากเลิกใช้ไปเลยอ่ะ หันไปใช้อันอื่นมามั่งแล้วแต่ว่า เหมือนคุยกันสู้คุยกับ Chat GPT ไม่ได้ Chat GPT บางทีคุยกันรู้เรื่องกว่า สงสัย เขาบอกว่าลางเนื้อชักลางยาเนาะลองว่างั้น ต้องบอกลงทุนทำนิยายมันก็เหมือน เขาเรียกอะไรก็เหมือนการลงทุนนั่นแหละแต่ว่า มันเป็นการลงทุน ลงทุนเวลาของเราซะมากกว่าแล้วก็ใช้เครื่องมือเล็กน้อยเครื่องมือรวมๆกันแล้วก็1,000 กว่าบาทได้มั้ง มันแล้วแต่ <laughs> ว่าบางครั้งเราจำเป็นต้องใช้อะไรแต่ตอนนี้ก็ทำได้แค่พื้นฐาน ใช้ Canva แล้วก็ใช้ Chat GPT บางทีก็แอบไปใช้อันอื่นบ้างเล็กน้อยตาม คำแนะนำของ Chat GPT นะมั้ง ต้องบอกว่า มันก็ไม่ง่ายหรอก แต่อย่างน้อยมันก็ลงทุนน้อยกว่า สมัยก่อนทำไร่ทำสวนนะว่างั้นหรือว่าปลูกพืช แต่ก่อนปลูกผักไปขายเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องลงทุนหลายตังค์เหมือนกันแหละเพราะว่า แถมเหนื่อยด้วย <laughs> ตากแดด ต้องเข็นดินไปขึ้นบนร้านอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ตอนเราไปส่งเนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยโอ้โหตอนนั้นผอมไปเลย แต่ว่าตอนเนี้ย นั่งอยู่หน้าคอมจ้องมันก็ไม่ได้จ้องทั้งวันแล้วก็อย่างน้อยก็ทำไปฟังนิยายไปได้แหละถ้าว่างั้นแต่ว่ามันทำให้เราฟังนิยายได้น้อยลงเพราะเราก็ต้องฟังของเราเองด้วย เราต้องเกาบทไปแล้วก็ทำของเราไปไม่งั้นใครจะ มาช่วยเราเพราะ <coughs> เราทำอยู่คนเดียว วันนี้เล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนเดี๋ยว วันหลังค่อยมาต่อนะ